ฮวงจุ้ยเบญจธาตุช่วงนี้นะคะยังคงอยู่กับดิฉันนะคะปิยฉัตรกรุณานนท์ค่ะและอาจารย์สุรัตพงศ์สุวรรณรัตน์นะคะท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันอนุรักษ์โหราศาสตร์และฮวงจุ้ยและอดีตอุปนายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ค่ะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการจัดฮวงจุ้ยกันนะคะตามศาสตร์ดั้งเดิมขนานแท้เลยนะคะอาจารย์สุรัตพงศ์ก็เชี่ยวชาญด้านฮวงจุ้ยมาทั้งชีวิตเลยเนี่ยนะคะแล้วก็มีประสบการณ์ในการดูฮวงจุ้ยมายาวนานนะคะใครที่ต้องการ ถามคำถามนะคะสงสัยหรืออยากจะให้อาจารย์ไปดูฮวงจุ้ยให้นะคะก็สามารถสื่อสารกันได้นะคะที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก สี่ แปด สี่ สี่ แปด หรือ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม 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 ช่วงนี้อาจารย์
ครับ
จะพาคุณผู้ชมไปลงพื้นที่กันเลยเนาะ
ครับครับ
บางทีมันต้องเห็นภาพเลย
ครับ
ว่าลักษณะของอาคารแบบนี้เป็นอย่างไร
ครับ
หน้าหันไปทางทิศไหนหลังอิงทางทิศไหน
คุณจะทำงานเป็นทีละขั้นทีละขั้นไปนะครับ
ใช่ใช่ค่ะมีองค์ประกอบหลายประการนะคะที่ต้องติดตามกันเนี่ยนะคะอ่าเดี๋ยวช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูอาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งที่ซอยสวนมะลินะคะจะมีการปรับปรุงขยายนะคะทำเป็นร้านขายเครื่องดนตรีเนี่ยนะคะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามชมรายงานชิ้นนี้ค่ะที่อาจารย์สุรัตพงศ์ไปดูฮวงจุ้ยกันมาถึงพื้นที่เลยค่ะ
ใช่ครับ ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้อาจารย์อยู่ถนนบำรุงเมืองนะครับ ตรงสวนมะลิซอยหนึ่งนะครับ เป็นอาคารที่คุณเจริญศรี ซื้อมาเป็นตึกแถวสามห้องห้าชั้น ซื้อมาได้ราคาถูกมากแค่ สามสี่สิบ ล้านเท่านั้น เพื่อที่จะทำเป็นเครื่องดนตรีขายขายเครื่องดนตรีนะครับ พอซื้อมาเสร็จแล้วเชิญอาจารย์มาดูนะครับ หน้าประตูเขานะครับ เข้ามาในบ้านเขาเนี่ยเห็นบันไดแล้วบันไดหันมาทางหน้าบ้านถือว่าเงินทองรั่วไหลไม่ดีนะครับพร้อมกันนั้น อากาศก็ไม่ถ่ายเท เลยต้องแก้ใหม่ พื้นก็ต่ำอีกต่างหากซึ่งเป็นสิ่งอัปมงคลทั้งสิ้นไม่ดีนะครับ มีอะไรบ้างคุณผู้ชมตามผมมานะครับ บันไดตรงนี้หันมาสู่หน้าบ้าน ถือว่าอัปมงคล บันไดคุณจะแก้ใหม่ไหม แก้ขึ้นด้านข้างก็ได้นะครับให้ขวางบ้านไว้ นะครับแล้วหาอะไรมาบังบันไดจะดีที่สุดเป็นเชือกอะไรก็บังไว้ ใช่ครับ ไม่ใช่มองจากข้างนอกใหญ่เห็นบันได <laughs> อย่างนี้เงินทองรั่วมีเท่าไหร่ก็หมด นะครับสำคัญที่สุดก็คืออย่าให้ถังส้วมอยู่ในอาคารเราเด็ดขาด จะทำพื้นใหม่ใช่ไหม ทุบดูก่อนว่ามีไหมส้วมถ้ามี ขูดทิ้งให้หมด แล้วให้แสงสว่างจากแดดเป็นตัวฆ่าเชื้อโรคสิบห้าวันอย่างน้อย นะครับต้องเอาถังออกให้หมดนะ สกัดออกแล้วค่อยเอาดิน ดินพ่อปลูกพ่อปลูกนะฮะใส่เข้าไปแทนเวลาเทพื้นให้ปูแหอวนที่ใช้แล้วห้ามขาด
แล้ว
ต้องผ่านชีวิตปลาเป็นพันๆตัวนะไม่ใช่ไม่ใช่ครั้งสองครั้งนะของเก่าปูให้เต็มพื้นที่ได้ยิ่งดีนะครับเจ้าที่ต้องอยู่ตรงกลางเท่านั้น
กลางบ้าน
ตรงกลางตรงนี้เข้ามาอันนี้คือประตูใหญ่
ค่ะ
ประตูใหญ่เข้ามาขอให้เจอเจ้าที่ไว้ก่อน ก่อกำแพงขึ้นมาปิดนี่ ก่อปิดนี่ปิดทิ้งไปเลยตรงนี้คือเจ้าที่ให้สวยๆนะตรงนี้ ใช้สีเดียวกับ กำแพงบ้าน สีเดียวกันนะ หลังเจ้าที่เป็นกระเบื้องสีแดงสดๆฐานเจ้าที่สูง แปดจุดเก้า นิ้ว
นะครับ
ใช้ตราเม็ดฮวงจุ้ยวัด
สูง แปดจุดเก้า นิ้ว
ใช้ตราเม็ดฮวงจุ้ยวัด พอชักออกมาให้ตกตัวอักษรจีนสีแดงบนล่างให้ตรงกัน หลังเจ้าที่เป็นกระเบื้องสีแดงสดๆห้ามสีเลือดหมูนะ
แดงสดสด
ให้สูงกว่าเจ้าที่เล็กน้อยแดงสดๆแดงอย่างนี้นะฮะอย่างนี้
แดงสด
ห้ามสีเลือดหมูสีอื่นไม่เอานะครับ บนหัวเจ้าที่ขอให้เป็นเทพจีน
เทพจีน
เจ้าแม่กวนอิมชัยสิงเอีย ก็ได้ขอให้เป็นภาพใหญ่หน่อย เข้ามาแล้วขอให้เด่นที่สุด นะครับสังเกตพื้นข้างหน้า เจ้าที่ต้องสูงกว่าพื้นบ้านเขาฝั่งโน้นห้ามเกินเก้านิ้วย้ายต่ำกว่าเขาไปซื้อเป็นไม้
นี่จานแล้ว
นะครับให้กว้างโออาอย่าเหมือนตึกแถวนะ
ไปเป็น
ใช่
สามห้องให้ใหญ่หน่อย นะครับแล้วข้างบนภาพให้เด่นๆให้สง่างามที่สุดตรงนี้ เข้ามาปะทะให้สวยที่สุดนะ นะครับถ้าเจ้าแม่กวนอิมต้องห้ามกินเนื้อ
ที่บ้านไม่ทานเนื้ออยู่
ลูกน้องก็ห้ามกินด้วยในบ้าน
ไม่ให้เข้าบ้านด้วยไม่ให้เข้าบ้านด้วย
<laughs> นะครับ พอเสร็จแล้วไปซื้อเจ้าที่ ที่จุฬาซอยห้า ฮองเทียนไทยรู้จักไหม
รู้จักรู้จัก
ไปถามเขาก่อนราคาเท่าไหร่ แล้วเคยว่าอาจารย์คนนี้แนะนำไปถ้าเขาไม่ลดบอกผม เข้าใจนะไปถามราคาก่อนเหมือน
ร้านอะไรนะ
หรูของห้องเทียนไทยที่โฆษณา
ฮองเทียนไทย
ทองเทียมไทย
ฮองเทียนไทย
จุฬาซอยห้า
จุฬาซอยห้าเข้าไปแล้วเหมือนศาลเจ้าแดงๆหมดเลยจำง่าย
ร้านใหญ่ๆหาไม่ยาก
อ่า
ก็เคยไป
ไปถามราคาเขาก่อนแล้วก็บอกคนนี้แนะนำก็ลดให้อีกถ้าไม่ลดโทรมาบอกเดี๋ยวนั้นเลยต่อว่าเขา
ได้
เข้าใจนะ ตรงนี้ไฟอย่างนี้ดีแล้วแต่เป็น แอล อี ดี ข้างหลังมีหน้าต่างอะไรไหมตรงนี้
ไม่มีเลย แล้วชั้นล่างมีอ่ะชั้นล่างมี
ต้องมีไหม ถ้าตรงนี้ปิดทิ้งนะครับ
ค่ะ
ควรจะให้อากาศนะครับเข้าจากทิศใต้
ก็จะ
หมุนเวียนออกมาทางทิศเหนือ หน้าหนาวจากทิศเข้าทางทิศเหนือออกทางทิศใต้ ให้แบบซิกแซกหน่อยนะครับ ข้างหลังเจ้าที่ตรงนี้สามารถทำหน้าต่างได้ ให้
ก็เจ้าที่เราอยู่ตรงนี้แล้ว
ใช่หลังเจ้าที่นี้
อ๋อตรงนี้อ่ากำแพงทำหน้าต่างได้
กำแพงอะ ทำเป็นหน้าต่างเพื่อให้อากาศหมุนเวียน
ให้มี
อากาศเข้าทางนี้แล้วมุดทางนี้มันจะมันจะดีกว่าตรงๆนะครับ
หลังบ้านเข้าออกหน้าบ้าน
ใช่ครับ เข้าใจนะ หน้าหนาวเข้าทางหน้าบ้านออกทางหลังบ้าน แบบซิกแซก ถ้าตรงๆมันจะไม่แรงถ้าเลี้ยวโค้งหน่อยมันจะหมุนเวียนในบ้านเรา
ถ้าเราเปิดประตูใหญ่ตรงนี้เนี่ยหน้าต่างก็ควรจะต้องหลบ
ไม่เพราะตรงนี้เรากั้นทึบแล้วนะแต่เรา
ตอนนี้ทึบไปแล้วไง
ต้องหลบไปอยู่มุมนั้น
แล้วแต่แล้วแต่
แล้วแต่เรา
หลายหลายบานหลายหลายบานก็ได้
นะครับ
ถ้าอย่างนี้เรา ข้างบน
ข้างบนต้องมีอยู่แล้วแต่ข้างล่างก็สำคัญทิศใต้ปีนี้ปีหน้าไม่ดี ให้ซ่อมอยู่ชั่วคราวไปก่อนยังไม่ต้องตั้งเจ้าที่เจ้าทาง
ปีหน้าไม่ดี
ปีหน้าคือทิศร้ายประจำปี
งั้นก็ซ่อมไปก่อนแล้วยังไม่ต้องตั้งยังไม่ต้องตั้ง
ซ่อมซ่อมไปก่อน ดีที่สุดปีหกสิบเข้ามาอยู่เฉยๆ
อ๋อ ก็มีไว้แต่ยังไม่ต้องตั้งเจ้าที่
ยังไม่ทำอะไรทั้งสิ้น พรมน้ำมนต์ก่อนแล้วค่อยซ่อมสงสัยอะไรแม้ชั้นล่าง ข้างล่างมีห้องน้ำไหม
เนี่ย ว่าจะว่าจะมี
แล้วแขกเข้ายังไงต้องมี
ตรงนี้ตรงนี้ก็
แต่ต้อง
พยายาม save ให้ save ได้ดีสุดอยู่ตรงนี้ก็ได้ห้องน้ำอ่ะเนาะ
ห้องน้ำเดิมเขา
แต่ตรงนี้ปิด
เออปิด
ตรงนี้ที่ปิดก็ต้องเดินเข้าตรงนี้
อยู่ใกล้ลิฟต์ก็ได้แล้วแต่
ก็ไม่เป็น เออ
พอลิฟต์
ก็เป็นประตูเพราะเรากั้น
ก็อยู่ตรงนี้ก็อยู่หลังลิฟต์เนี่ยตรงนี้
ออฟฟิศนี่เราเราก็กั้นตรงนี้ก็ได้แล้วเขาถ้าจะเข้าก็เข้าเปิดประตูเข้าไปเลย เออ
อย่าให้ประตูข้างหน้าตรงกับหน้าบ้าน
อ่า
มันติดบันไดอะ
แล้วบันไดเรา
บันไดบันไดก็ต้องทำตรงนี้ไง
อ๋อจะออกหาดอกตรงนี้เหรอ
ห้องน้ำอยู่แถวนี้ก็ได้แล้วแต่ลองจัดดูออกแบบให้ออกแบบสวยๆก่อน มีปัญหาอะไรไปหาอาจารย์ที่บ้านฟรีให้
ได้ครับ
เชิญมาเมื่อไหร่เสียเมื่อนั้น ไปบ้านอาจารย์ฟรีให้ ห้องน้ำต้องต่ำอย่าให้สูง
ต่ำแล้วมันต่ำลงไปได้
เข้ามาในห้องน้ำ
อ๋อต้องสูงเพราะว่าพื้นเราต้องเทใหม่อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ใช่ไม่เป็นไร
เข้าประตูห้องน้ำอย่าให้เจอโถส้วม โถส้วมไม่ให้หลบริมไว้ และให้ขวางขวางไว้ อย่ามาทางหน้าหน้าบ้าน เข้าใจนะ
ถ้าเจอโถส้วมแล้วก็
ให้ขวางบ้านไว้โถส้วม
ขวางบ้านไว้
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยขวางบ้าน เข้าใจนะ แสงสว่างอากาศเข้าดี พยายามให้แสงสว่างและอากาศเข้าด้วยนะอย่าให้ตันนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ตันเสียเลยนะบ้านนึงผม
ก็จะเปิดโล่งจะเปิดโล่งไว้เลยดีกว่า
บ้านนึงผมสั่งให้ทุบข้างหลังทิ้ง
เราใช้เป็นบล็อกแก้วช่วยกันแสงได้ใช่ไหมอาจารย์
ได้แต่ต้องอากาศ
ไม่เดี๋ยวเราเปิด
แสงร้อนไม่เอาต้องความสว่างเข้าแดดเข้าน้อยๆสำคัญ อย่างนี้แสงถูกเจ้าที่ไม่ดีละ เห็นไหม ถูกเจ้าที่นี่เสียเลย
ได้ร้อน
ซื้อบ้านหลังนี้ก็ถูกหวยแล้ว ถูกหวยแล้ว
ขอให้
ถูกหวยแล้ว
ขอให้เซงลี่หอห่อเฮงเฮงเขียนแล้วเก่ง
ยิ่งอีกปีสองปีแพงกว่านี้อีกถ้าข้างบนบล็อกแก้วได้ก็ดี
ทุกที่แหละที่ไหนอะต้องให้
ใช่
บล็อกแก้วได้ก็ดีข้างบนนะ
เออ
เป็นบล็อกแก้วหรือช่องลมให้อากาศเข้าได้ดีเนี่ยเนี่ยนะ ข้างบนเนี่ยอย่าลืมนะข้างบนเนี่ยบล็อกแก้วหรือช่องลม อะไร
ไปเรื่องหิ้งพระ หิ้งพระ
หิ้งหิ้งผ้าไว้ก่อนไม่ไม่ถึงเวลา
เออ
หิ้งผ้าไว้ก่อน หิ้งผ้าอยู่ชั้นล่างไม่ได้ต้องเทพ เพราะแม่คนข้ามหัวไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
เข้าใจนะ ข้างบนท่านทำเด็ดขาด นอกจากแอร์อย่างเดียว
แอร์เหรอ
แอร์ได้ติดแอร์ไหมหรือพัดลม
อ๋อต้องติดแอร์อยู่แล้วปิดกระจกเป็นกั้นเป็นห้องกระจกค่ะ
ถ้าอย่างนี้โถงนี่ ก็ไม่ควรทำเลย
กั้นไปห้องอ๋อดนตรีด้วยเนี่ยโอเคกั้นไปเลยแอร์ฝั่งนี้ได้หมดนะ
ใช่
บนทางเข้าออกหัวเนี่ย
นะ
นะครับ อื
เพราะมันกั้นอยู่แล้วฝุ่นเยอะมาก
ม แต่ถ้าเป็นแอร์เนี่ยแนะนำให้ว่าบนทางเข้าออกหนึ่งจุดซ้ายขวาไม่ให้ทำให้ทำด้านข้างแทน ซ้ายขวาเนี่ย
อืมไม่
ข้างหน้า
ตรงนี้จุด
ข้างหน้า ตรงกับเจ้าที่ ตั้งผุไม่ได้คือโชคลาภ นะครับ ตั้งไม่ได้ ทำเป็นแอ่งคล้ายๆอย่างเงี้ย เวลาฉีดน้ำไม่ขังไว้แล้วดูไม่ออก ให้ใหญ่หน่อยตรงตรงหน้าเจ้าที่เลยเป็นลาภ นะทำเป็นแอ่งเล็กๆอย่างฝ่ามืออาจารย์อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมองไม่ออกว่าหลุมใช่ไหมล่ะ ว่าฉีดน้ำมันขังอยู่
อืม ค่ะ
ตรงหน้าประตูเนี่ย
หน้าประตูใหญ่
หน้าประตูใหญ่อะทำเป็นแอ่งเล็ก
ก็จะทำอย่างนี้
ๆช่างแบบทำไม่หยาบๆไง
อืมถ้าเป็น
อ๋อก็สาดให้มันลงไปนิดนึง
แอบสักฝ่ามือก็ได้
นี่เอ้ย
ได้ไหมฮะอาจารย์
เออเหลือนิดนึง
ไม่ให้หลุม
เป็น
มองด้วยตาเปล่าไม่ออก
ฉาบให้เรียบอ่ะ
อ๋อ
แต่เวลาฉีดน้ำไม่น้ำขังเท่านั้นน่ะ ถ้าน้ำไม่ขังไม่เอา เข้าใจนะซ้ายขวาไม่มีน้ำต้นไม้ได้อย่างเดียว เข้าใจนะครับ
อาจารย์ครับถ้าอย่างนี้ตรงประตูนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะ ก่ออิฐปิดไปด้านหนึ่ง จะดีไหมฮะ
ที่มันแพงต้องการสง่างามโชว์สินค้าปิดไปไม่เห็นสินค้าเราสิ
ตอนแรกตั้งใจว่าจะดีไซน์ไม่ชนใช่ไหมฮะอาจารย์
ก็อาจารย์บอกแล้วว่า ตรงประตูอ่ะ
อะไรนะ
อาจารย์บอกไม่ชนเออ
นิดหน่อยไม่เป็นไรถ้าคุณกลัวต้นไม้วางไว้ข้างหน้าประตูก็จบแล้ว มีผลน้อยนิดเดียวแต่ถ้ากลัวต้นไม้มงคลไว้ฝังไว้เลย แต่คุณจะโชว์สินค้าของคุณ ถ้าปิดหมดเห็นสินค้าคุณไหมล่ะหน้าหน้าร้านคุณอะ
อืมนี่ค่ะเป็นรายละเอียดนี่นะคะแหมดูเพลินเลยนะคะเพราะมีหลายจุดที่ที่จะต้องมีการแก้ไขต้องมีการปรับฮวงจุ้ยกัน
ครับ <laughs> คือเขาซื้อมาราคาถูกนะฮะแต่ว่าตกหลุมตกหลุมคุณต้องทำใหม่แล้ว
อืม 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 ค่ะพื้นต่ำ
นะครับพื้นต่ำพื้นต่ำนี่เสีย
อืม
นะครับเดินเข้ามาในบ้านตุ๊บตกในเสียเลยไม่เอานะครับ
อืมค่ะค่ะ แบบนี้คือมันต้องเทแบบว่ายกขึ้นมาทั้ง ทั้งหมดเลย
ของเก่าเขาไม่เชื่อ
ทั้งคูหาเลยไหม
อาจารย์คิดว่าเจ้าของเก่าเขาไม่เชื่อเรื่องฮวงจุ้ย
อืม
เชื่อมั่นตัวเองสูงต่ำก็ช่างมันเดี๋ยวต้องขายทิ้งไง
อืม อืม
ขายราคาถูกด้วยไม่ขายแพงนะฮะแค่สามสิบล้าน
อืม อืม
ถือว่าถูกมาก
ค่ะ
นะแถวนั้นเฉพาะห้องเดียวนะฮะยังสามสิบล้านเลย
อื
นี่ยังสามสี่ห้องสามสี่ล้านถือว่าถูกแล้วนะครับเพียงแต่ปรับปรุงใหม่ใช่ครับ
ม ค่ะ ค่ะแต่ว่าเรามาปรับได้ใช่ไหมอาจารย์ ปรับได้ก็ก็ก็สามารถเฮงได้เหมือนกันนะ
คือ เฮงระดับหนึ่งตามสถานที่เขามีที่เขามีอยู่แล้ว
อืม อืม อืมค่ะ
ถ้าจะเฮงเยอะๆต้องเริ่มต้นสร้างต้องดูเชียร์ผมแล้วเริ่มต้นสร้าง
อืม
แบบเรียวสุสานเมื่อสมัยก่อน
ค่ะ
นะครับจะดูสุสานทั้งทีเนี่ยนะครับ ต้องเดินต้องเดินเป็นกิโลกิโลเป็นวันๆเนี่ยเป็นเดือนเดือนสมัยนี้ที่มันจำกัด
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ
นี่แหละถึงต้องมีการปรับแก้ตามหลักฮวงจุ้ยกันเนี่ยนะคะเอาล่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนค่ะอาจารย์คะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะคะกลับมาสรุปประเด็นกันช่วงสุดท้ายนะคะใครที่สงสัยเพิ่มเติมอยากจะให้อาจารย์ไปดูฮวงจุ้ยให้นะคะศูนย์
ครับ
แปด เก้า เจ็ด หก สี่ แปด สี่ สี่ แปดและศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม สาม สามนะคะเดี๋ยวกลับมาช่วงสุดท้ายค่ะ
ครับ